Where are you?
ใครถือมา
จะมา
Show me. เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่โผล่โผล่ชื่ออะไรนะแครอล
เฮ้ยเอส
บ้านหลังนี้2ชั้นนี่หว่า
เราโทมัส
ผมไม่เอาไฟฉายไปนะเฮ้ยแต่ว่าถ้าเอาอุณหภูมิไป
เดี๋ยว ใครเปิดกล้องแล้วถือกล้องอยู่นะ
ไม่ไปเอาแบบไอ้ประจำการดีกว่า UV ประจำการ นี่ละบ้านหลังนี้ที่ฉันรอคอยว่าโดนมาสองรอบแล้วบ้านหลังนี้
โดนเล่นมาสองรอบเลย
<laughs> โดนผีกวด <laughs> ว่าไอ้นี่ are you here พอ here เสร็จแม่งโผล่เป็นตัวเลย
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้น infrared sensor infrared sensor ไปติดได้ มันจะเป็นอินฟราเรดก็คือจับได้เหมือนกัน
จะเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะลุง
ฟิว มันจะมีไฟกระพริบไฟมันจะ
ก็
อ๋อ
สว่างขึ้นมาเวลามันเดินผ่าน
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่ารัศมีทำการมันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
จริงๆ light sensor ก็ดีนะเวลาเราเดินผ่านอ่ะเราก็สว่างกันนะ
มันไฟหน้าบ้านอ่ะ
แถวนี้นี่มันนอนกันหมดแล้วหรือไงวะ
มันมีคนอยู่ที่ไหนแล้ว <laughs> นี่มัน
บัลลังก์
บ้านซีเจป่ะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เว้ย
เฮ้ย เออว่ะใช่ใช่นี่ไง นี่ไงวงกลมอ่ะ
อ๋อคนสงสัยใครฆ่ากันตายแถวนี้สิ
ไกด์
เฮ้ยซีเจซีเจ
ลัดดาแลนด์ว่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยคนนั้นเฮี้ยนไป
โอเคยังเราเข้าบ้านกันนะ
ผมถือเหมือนเดิมนะก็คือไอตัว EMF
โอ้โห
ใคร ไปเปิดประตูบ้านเขาแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาอะไรกันเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมติดโมติดไอตัวอินฟราเรดเลยกัน ไปเปิดเลย
เดี๋ยวยุ่งถืออะไรไปไหม
ไม่มี
ถือ thermo มาแล้ว
หนังสืออะสมุดยังไม่เอาไปเลย
สมุดเอามาแล้ว
โอเค ผมจะติดในจุดที่
ให้ฟิวถืออะไรให้ฟิวถืออะไร
ว่า
ให้ฟิวถืออะไร
อะไรก็ได้ถือเข้ามาเลยถือสมุดถืออะไรก็ได้เข้ามาเลย
ขอเอา UV โยนไว้ชั้นสองก่อน
ติดไอ้ light sensor ไว้หน่อย อยากรู้เหมือนกันทำงานยังไม่เคยติดสักที
เฮ้ย <laughs> ปิดปิดเปิดเปิดไฟแล้วมันจะโผล่มาแวบ
จะ jump scare ขนาดนั้นเลย
เอ้ยไม่แน่ เวอร์ชันใหม่ไง
โอ้โหถ้า jump scare ฟิว refund เลยนะลุงบอกเลยนะ บอกเลยถ้า jump scare ปุ๊บถ้ามี jump scare เพิ่มเข้ามาคือ refund ทันทีเลยบอกเลยไม่เอา
refund ไม่ทันแล้วมั้ง
โอเคเปิดไฟ
ไม่
ลุง
ได้แล้ว
เอา
ติด light sensor ให้ดูหน่อยลุงติด light sensor ให้ดูหน่อย
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
ไฟเปิดได้แล้วซ่อมไฟแล้ว
ไกด์ไกด์
ฮะ
ไกด์มาตรงนี้เพื่อนเลย
โอ
มันยัง้ไม่ออกฟิวมันยังไม่ออกมันยังไม่ออก
มาทำอะไรหลังบ้านน่ะ
อันนี้อ๋อเปิดไม่ได้เหรอ
เออนี่หลังบ้านไปได้
ไม่มันยังไม่ออกมันก็โผล่มาให้เห็นได้นะลุงมันก็แสดงตัวได้เฉย
มันออก
เอาเหรอ
มันแค่แบบมันแค่ไม่ฆ่าเราเฉย
เอ้าอ๋อลุงเหรอว่าใครเดินสวน ลุงหรือยุ่งอะ
ฮะ
ไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวยุ่งอยู่ไหน
อยู่ชั้น2ครับ
ต้องถามเม่นอ่ะบอกเลยต้องถามเม่นดูอ่ะตอนเล่นรอบกลางวันที่ลุงไปแล้วอ่ะ แล้วเข้าไปติดตั้งใช่ป่ะยังไม่หมด5 นาทีเลยอะรถแม่งร้องแล้วอะลุง รถสัญญาณ
อ๋อ
นั้นรถอะร้อง
ไอ้นั่นผีกวนไง
เออ แล้วไฟก็ดับพี่ไปพี่มายังไม่ 5 นาทีเลยนะยังไม่หมด5 นาทีเลยนะ
เอากล้องตั้งไว้ตรงไหนได้เนี่ยตรงไหนดิ
แสดงว่าฟิลยังไม่เจอของจริงใช่ไหม
วันนี้หนักกว่านี้อีกอะ
ฟิลยังไม่โดนของจริงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหลุงโดนมาแล้วเสียดายว่าเล่นเป็นกันแล้วนะอยากให้มาลองเล่นตอนที่เล่นไม่เป็นอ่ะ มันจะน่ากลัวกว่านี้เยอะมากเลยนะ
เปิดเขียวไว้ยังวะ
แบบโอ้โหกูจะเอาชีวิตรอดไปยังไงวะหามันก็หาไม่เจอ
รู้สึกปิดประตูขังไว้อีก
เออปิดประตูขังอีกโอ้โหแล้วแม่งก็วิ่งลงบันไดมาเอาไฟฉายส่องทางสู้ก็ไม่มี
Are you here?
ไม่เจออะ ไม่มีห้องไหนอุณหภูมิต่ำเลย
Are you here?
ใช่ไม่เจอเหมือนกันไม่เจอเหมือนกัน ข้างบนข้างบนดูยังข้างบนดูยัง
มาเล่นเนี่ยมาวอดวอดวอดอยู่เนี่ย
ดูหมดแล้วทุกห้อง
อินฟราเรดมันเป็นไงลุงติดตรงนั้นเลยข้างๆ อ่ะซ้าย
Where are you?
อ้าว
มือเลยลุง
เจอแล้วเจอแล้วห้องนี้แหละ
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
เอาแต่
ห้องไหน
อ่ะใครถือ EMF อ่ะใครถือ EMF อ่ะ ใครถือ EMF เอาใครเอา
Where are you?
EMF มาแล้วไม่ถืออ่ะ
เอ้า
เออ
ไปไหนแล้ววะ
Are you here?
มันเดินไปอื่น
ใครถือใครถือ EMF มา
ไม่ได้ถือมาเลย
ดูวิ่ง
แล้วใครถือมา
เจอแล้ว ตรงนี้ตรงนี้
Where are you?
ใครถือมา
จะมา จะมา
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงมัน
พูดว่าอะไรนะมันพูดอะไรนะ
กี้มันตอบกี้มันตอบกี้มัน ตอบ
Hello Hello sir
กี้มันตอบกี้มันตอบ
อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันฮัลโหลฮัลโหลแล้ว
เนี่ย
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
Where are you?
ห้องไหน
ฮะ
เอ้ยใช่ใช่ใช่ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
What?
กี้มันตอบ
Are you here? ไอ้
นั่นน่ะมัน
Avoid
ตอบมันตอบ
Here here here.
นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
Where are here? Where are you? ไหนวะไหนล่ะไหนอะ
เหี้ย <laughs> ไกด์ นี่
Show me.
สุดยอด ไกด์นี่สุดยอด
Show me. เอา
อ้าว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 ประตูปิดเอง
ใช่ <laughs> ด้วยงั้นจะถอยทำไมล่ะ
<laughs> โชว์มีเป็นไงล่ะโชว์มีเป็นไงล่ะไกด์
EMF เออเฮ้ยมันจับประตูอย่างนี้เอาอินฟราเรดมาส่องซิมีลายนิ้วมือไหม
เห็นไหมครับ
เอ้าซิงค์เปิด
เอาแล้วเอาแล้วนี่
ไหนอะ
ไหนซิงไหน
ถ่ายรูปเลยเร็ว
ซิงไหนซิงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ในห้องน้ำ
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
ใช่อยู่ในห้องน้ำ
Are you here?
เป็นตัวเลย
เฮ้ยถ้าบอกเป็นตัวไม่เล่นด้วยเลย
<laughs>
<laughs> นะ
มันมาเปิดน้ำอยู่ตรงซิงค์เมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวเลย
เออว่ะ Are you here?
Are you here?
โอเค ตัวนี้ เดาได้เลยว่าเป็น Phantom เพราะไม่มีร่างมีแต่เงา
Where are you?
ถามอย่าเพิ่งถามเดี๋ยวขอเปลี่ยนใครมีช่องว่างบ้างเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปตรงประตูตรงนี้หน่อย
ไหนไหนไหน
นี่เซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปไหนลุงเอาไปไหน
เนี่ย
เอาไปไหน
เอามาติดหน้าห้องเนี่ยมาติดหน้าห้องเฉียงมาฝั่งเนี่ยเฉียงฝั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดตรงเนี้ยติดตรงเนี้ยติดตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ฉายแสงเนี่ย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  ติดตรงเนี้ยเผื่อมันออกมา
ถูกปะวะ ถูกปะวะลุงคือถูกเลย
ติดตรงไหนเนี่ย เอ้ยติดตรงไหนเนี่ย
เด้อ
ข้างในลุง
เวรกรรมไม่ต้องตกใจสิ
ไหนวะ
เอเอา
มา
เอางี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ติดตรงนี้นี่ไม่ใช่สิหันมาทางนี้ดิหันมาหน้าประตูสิอย่าเพิ่งตกใจดิอยู่กันตั้งหลายคน
อ่ะ
Where are you?
หันมาฝั่งเนี้ยเนี่ย
ไหนละเฮีย
เฮียด้วยเฮียด้วยเฮียแล้ว เฮียแล้ว
อยู่ในห้องนี้แหละเนี่ยห้องนี้
เดี๋ยวไปเอาเกลือไปเอาเกลือไปเอาเกลือ เอาเกลือมาโรยเอาเกลือมาโรยหน้าห้องครับ
You see me?
มีคาถาอยู่นั่นแหละไม่เอาของสักที <laughs> บอกให้ไม่เอาเกลือเอาเกลือเกลือ
ไปไปไป
เกลือเกลือเกลือ
ไม่บอกเฮีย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 
เจออยู่นี่
เกลือเกลือสองป๋องเลยเกลือสองป๋องเลยไปโรยเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เกลือหรือแป้งเดี๋ยวแป้งโยกีในรัศมีวงกลมเอ้ย ประตูไหนก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมา เอาห้องนี้นะห้องนี้ที่มันตอบนะ
ตกลงห้องไหนเนี่ยห้องนู้นเหรอ
ห้องนี้ห้องเครื่องซักผ้า
อ้าวไม่ใช่ห้องนี้เหรอ
ก็มันเฮียอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ มันจะเดินสลับไปสลับมาอยู่สองห้องเพื่อไปเปิดน้ำไง
อ้าวชิบหายแป้งตก เอ้ยอะไรนะเกลือ
เราต้องเอา
เกือบ
ไม้กางเขนไปสู้มันด้วยนะ
ขอว่า
เข้ามาเลย
ขอโรยเกลือไว้ก่อนนะ
นี่ไงเมื่อกี้ผมมองเห็นมันเต็มเต็มเลยมันเลยค่าสติผมเลยต่ำกว่าต่ำลงเร็วเลย
โดนชาวบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเงาเงา <laughs> ตกใจ
โอเคเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อนเดี๋ยวไป ดูกล้องไปดู
Where are you? แต่ตรงนี้ไม่มีไปถอยปลอดภัย
เซ็นเซอร์ตัวนั้นทำไมมันไม่ขึ้นทำงานล่ะ
เห็นแต่ EMF ดังอยู่นั่นน่ะ
เราต้องใช้ค่าประสาทแล้วแลประสาทไม่ค่อยดี <laughs> เป็นโรคประสาท โอ้ยโอ้ยทำไมเราลดกว่าชาวบ้านวะ
60ละ ไกลไปขนาดนั้น
เราถ่ายไปที่ห้องซักผ้าใช่ไหมเครื่องซักผ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่อ๋อนี่อันนี้คือตั้ง
อ่ะผมจุดธูปแล้ว
สาธุ
ใครจุดเทียนหน่อยเร็วจะได้ตั้งน้ำมนต์
เอากี่ดอก
โอเคเข้าไปใหม่ไหมผมได้หลักฐานมาก็คือ ซิงค์น้ำสกปรกนะ
แต่มาตอบ spirit box นะ
ใช่ Spirit Box ตอบ EMF ไม่
เอ้ยมีคนโดนหลอกแล้วเหรอโดนหลอก
ใช่ก็ยุ่งไง ยุ่งโดน
เห็นเต็มๆเลย
มันยุ่งโดนเหรอ
ยุ่งโดนเงา
อ๋อเราต้องเอาธูปไปแล้วก็ไม้กางเขนไป Spirit Box ตอบโอเค
EMF ไม่ ถึง
EMF 5แล้วก็เหลือ
5 ไหมผมเห็น4เอง
4หรือ5 4ไปดูให้มันแน่ใจเป็น4หรือ5เฟลไป
อ่า เดี๋ยวเราต้องไปดูสมุดใช่ไหมไปดูสมุดใช่ไหม
<chuckles> ไปเพื่อนดิ
ใช่ใช่
สมุดนะโรยเกลือใช่ไหม
ไป
เกลือโรยไว้แล้ว
สมุดโรยเกลือ
เดี๋ยวแล้วใครมาโรยเกลือตรงนี้
ถ้าเกิดมันเป็น Phantom นี่ถ้าเราเปิดไฟฉายไว้มันจะไม่โจมตีนะ
แต่ไม่ได้เปิดนี่ ดูตามพื้นให้ดี อย่าไปเหยียบ
อ้าวแล้วใครมาโรยเกลือไว้หน้าบ้านเนี่ย
เผื่อมันเดินออกมา
เดี๋ยวผมย้ายกล้องก่อน
<chuckles>
ผมย้ายกล้องก่อน
ทำไมแฟน
กล้องไว้ตรงไหนวะ
อ้าวมันไปแล้วอ่ะ ยุ่งมันไปแล้วมันไปแล้ว
น่าจะยังไม่ไปหรอกมั้งอยู่แถวนี้แหละ
ไม่อันนั้นมันดับไปแล้วนี่ มันเลย
เฮ้ยทำไมเสียงน้ำไหลอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวก็โดนหลอกอีก
มันอยู่ในห้องน้ำ เมื่อกี้น้ำมันปิดไปแล้วมันเพิ่งเปิดเนี่ย
ฟิลว่างไหม
อะไรเหรอ
ฟิลว่างฟิลย้ายกล้องตรงนี้มาหน่อยฟิล เอ้ยเดี๋ยวกล้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ตามมาตามมาตามมาตาม
ไหนวะ
นี่เปิดไฟแม่งเลย
มามากับฉันมา นี่นี่นี่เห็นกล้องตรงนี้ไหม
ไหนลุง เห็นลุงเห็น
ย้ายกล้องย้ายกล้องมาย้ายกล้องมาหน่อย โอเคตามมา
ไหนไปไหนลุง ตรงไหนลุง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่ฉายเข้าไปในบ้านเนี่ยฉายเข้าไป
ไหนวะ หัน ไปไหน
เฮ้ย
ในนั้นเลย เออ
อ๋อต้องโถส้วม
สีเขียวป่ะสีเขียวป่ะ
เขียวลุงเขียว
โอเค
ไอ้แฟนทอมนี่เดินทะลุกำแพงได้ไหม
เนี่ย
ไม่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 
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
คือตอนที่มันมาเปิดน้ำเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่มุมนี้เลยเราถ้าเราอยากให้มันขึ้นมันแรงกว่านี้เราต้องปิดไฟให้หมด
ดับเทียนไหม
เอากล้องตก
ปิดไฟแล้วก็สื่อสารผ่านมันผ่านวิทยุแทน
เดี๋ยวไฟไหม้บ้านที่หายเดี๋ยวโต๊ะไม้
<chuckles>
อ่ะลงนี่เลยลงซิงค์ไป โอเคพร้อมนะพร้อมนะ Where are you? Are you here? Are you here? Hello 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 ถอยก่อน
เหมือนได้ยินเสียงนะเมื่อกี้
ใช่มันบอกมัน hello hello แล้ว Are you here?
เนี่ย yes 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 อยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
ตรงนั้นแหละ
Show me.
ผมติด motion sensor ไว้ตรงหน้าประตูมันแล้วถ้ามันเดินออกมาจากห้องนั้นมันจะกลายเป็นสีเขียวเราลองมายืนแอบดูเงียบๆสิ
โอเคเราถอยมาเราถอยมา
โอเคถอยก่อน
ถอยมาปิดไฟให้หมดเลย แล้วดูไอ้ไฟแดงๆตรงนั้นน่ะ
ผมรอถ่ายรูป
เอ๊ะอะไรปี๊ดอะไรปี๊ด
อีเมลเครื่องไหนดังวะ
เครื่องอ๋อเครื่องห้องเครื่องซักผ้า เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่
เฮ้ยเห็นมาแล้ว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 
โดนแล้ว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 ใครโดน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเล่นใครวะ
มันเดินเป็นตัวเลย
มันเล่นใครวะ
ไม่รู้แหละรู้แต่ว่ามันเดินตัดหน้าไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคือมันเดินมาชนเราเลยแต่ว่ามันไม่รู้จะเล่นใครวะ
ใช่ ดูดิ
ยังเล่นไม่ได้เพราะสมองยังไม่ลด
นี่เรียกว่าไม่ลดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่สมองยังไม่เหลือนั่นไง
ว่า Phantom เนี่ยแน่นอน เพราะว่า มันลดทีลดหมู่เลยนะ
ใช่
ลดพร้อมๆกันหมดเลยเมื่อกี้
เพราะเราดันมองเหมือนกันหมดเลย
เออ ใช่
แล้ว
เมื่อกี้ผมถ่ายรูปได้นะผมถ่ายได้นะ
ถ่ายไหม ติดปะติดปะไหนไหนไหน
เอ้าไม่ติดเหรอ
ไม่ติดลุงถ่ายไม่โดน
ไม่
ถ่ายไม่ทันเหรอโอ้ตายแล้ว
ทันอยู่แต่ว่ามันกระพริบแป๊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 บไงไอ้ช่วงเนี้ยมันจะถ่ายไม่ค่อยได้เพราะชัตเตอร์มันช้า ถ้างั้นเราต้องทำให้ค่าสติเราต่ำกว่า30
เอาอีกแล้วไง ใครที่
เล่นแน่นะอย่างนั้นเขาเล่นแน่นะ
โป๊ยไก่ไงโป๊ยไก่เหลือ17น้อยกว่าชาวบ้านไปเลยนำ
อะไรดูดีๆดูดีๆลุงประหยัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆดูดี
ดูดีๆนี่ใคร
เออว่ะ
ๆดูดีๆ
44 เนี่ยใคร44
เออว่ะ
45เนี่ยใครใคร
ลุงเนี่ยน้อยสุดของเรื่องเลย
ใคร ใครใคร 44
เออ เออลุงประหยัดอ่ะลุงประหยัดไว้เด้
เออใคร 44 ดูดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 47 47เนี่ย47 47
เออ ไม่ต้องเถียงกัน ไม่ต้องเถียงกัน
ไปพร้อมกันปะไปพร้อมกัน
เออนะครับ
อ่ะเดี๋ยวใครถือกางเขนไปหน่อย
เฮ้ยแต่เรา
กางเขนไม่รู้อยู่ไหนไม่ได้พกมา
ถือกางเขนไปหน่อย นี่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 ตรงเกลือเนี่ยแล้วใครมาโรยเกลืออะไรไว้อย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ จะบ้าตาย
เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างนะลุงมี
เก็บกางเขนมา
นะ
ไอ้ Spirit Box แล้วก็อะไรนะ
แล้ว
เฮ้ยแต่อากาศไม่เย็นนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่ามันไม่ติดลบมันไม่ถึงติดลบ
ใครวัดอะ แค่7ก็เอาอะ
ไม่ต้องทีลบดิ
แต่ฮิปบอกว่ามันบวกลบ3องศานะ ถ้า7ก็ต้องเป็น4องศาใช่ไหม
โดยประมาณใช่
มันไม่ติดลบก็คือถ้าเกิดเป็น Freezy นี่คือควันจะออกปากนั่นคือสัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดเจน
Phantom ไม่น่าใช่ละเมื่อกี้ EMF ระดับ5ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่มันแค่ 3
ใช่ ราคาไม่ขึ้น
เมื่อกี้มันโจมตีช้านะ ช้านะ
ช้
เป็นผีที่ค่อ
มันเดิน
า
นข้างช้านะ
เดินช้าแต่แม่งรถหวบกันเป็นฝูงเลยนะ
แล้วมันก็ไม่เขียนด้วย
ไม่มี ไม่มี Ghost Orb
ไม่รู้ไม่
อุณหภูมิเยือกแข็งไม่มีเลย EMF ระดับ5ก็ไม่ใช่
รอยนิ้วมือดูกันยัง
มันสื่อ
โอ
ลายนิ้วมือ้เข้าไปในห้องแล้วไปดูหลังประตูมันเพราะว่ามันจำประตูข้างใน
มันเออใช่มันเปิดข้างในนี่มันเปิดปิดข้างในไปฟิลไปเสี่ยงกัน
ฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวกินยาแล้วลุยเข้าไปก็ได้ขอยากระปุกหนึ่ง
อ่ะผมเอากล้องไปด้วย
ยาคนละกระปุกไปเลยอ่ะ กินไป
เดี๋ยวมา
อันนี้ไปไหนอันนี้ไปไหน
จะไปลุยว่ามีลายนิ้วมือไหมเดี๋ยวนะไอ
อ่ะเอาไฟฉายมา
อ่ะ
คำไอวิทยุไม่ต้องพกแล้วก็
เดี๋ยวขอ EMF เนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วขออุณหภูมิ ขออุณหภูมิ ขออุณหภูมิถือไปหนึ่งคนถืออุณหภูมิไปเลยหนึ่ง
ขอเป็นพี่ป๋องเลยนะ
ตะโกนท้าทายหน่อยครับ
คน อุณหภูมิ Ghost Orb วิทยุไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันตอบแล้วใช่ไหมขออุณหภูมิไปแล้วก็
ใช่
เอาตัวเซนเซอร์อะไรไปดีอะ
ขอวัดความเร็วไปแล้วกัน
อ่ะโอเคงั้นผมรอถ่ายรูปใครถืออินฟราเรดไปถือไปใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมรอถ่ายรูป โอเค
แป๊บนึงนะ
อ่า ตรวจ
ขอยิง
ยังเปิดน้ำอีกเหรอ
เลยตรวจเลย
เออน้ำเปิดอีกแล้ว
โอเคถ่ายหนึ่งรูปอ่ะมามองด้านหลังหน่อยนะได้ไหม เห็นไหม มีไหมอ่ะเดี๋ยวผมหันให้มีไหม
แล้วปิดประตูงั้นเดี๋ยวก็หนีผีไม่รอดหรอกใครปิดประตูเนี่ย
มีไหม มีไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเค
ไม่เขียนด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเซนเซอร์กูยังไม่ทันถึงเซนเซอร์มันเขียวได้ไง
นี่ไงเจอแล้วรอยนิ้วมือเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาเลย
โอเคถอยถอยถอยครับถอยถอยผมจะถ่ายรูปถอยครับ
ตากล้องตากล้องมาเลยตากล้อง
โอเคถ่ายได้ครับ
ถ่ายคนด้วยดิถ่ายคน
ถ่ายได้ละ เอ้ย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 พื้นเอาอินฟราเรดถ่ายพื้นหน่อยฉายพื้นหน่อยฉายพื้นหน่อย ฉายพื้นหน่อยครับฉายพื้นหน่อยโอเค
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเคผมได้หลักฐานละ โอเค
อะไรพื้นมีอะไรพื้นมีอะไร
มีเกลือ
นี่ไงพื้นมีรอยเหยียบไงมีรอยเหยียบ
เอาเกลือมาเลยใช่ปะ
โอเค
ใช่
เดี๋ยวไปวิเคราะห์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่
เมื่อกี้มันเดินถ้าเกิดมันเดินนี่ไม่มีทางเป็นหวาดแน่นอน
โอเค
อาจจะเป็นสปิริตหรือโปรตุเกส
อ่ะเดี๋ยวตอบก่อนนะไล่ไปตอบก่อนตอนนี้มี Spirit Box หนึ่งอันนะแล้วก็มี Fingerprint ใช่ไหม
Finger ใช่มีลายนิ้วมือ
โอเค ตอนนี้มี Spirit กับ Wraith แล้วก็ Photo Spirit เนี่ยเขาบอกว่าจะมีรอยนิ้วมือและการเขียนผีแต่ไม่มีการเขียน
สมุดอาจจะวางไม่ตรงห้อง
งั้นไปย้ายฟิล <laughs> ใช้ฟิลอีกแล้ว
ฮะ
<laughs> เด็ก
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บ
ไปเด็กปั้นแล้ว
เราขาดอีกอย่างหนึ่งคือการเขียนอย่างเดียวเพราะว่า
แล้ว
วิญญาณจะไม่มีอุณหภูมิวิญญาณจะไม่มีอุณหภูมิตอนนี้ทิ้งอุณหภูมิไม่ได้เลย
ไหนย้ายอะไร ย้ายอะไรย้ายอะไร
ตามเดี๋ยวครับขอวางนี่ไว้ก่อน
อ่า ทิ้งอุณหภูมิไม่ได้เลย
เก็บไปด้วยนะไม้กางเขนเนี่ย
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับไม้กางเขนถือมาไหม
นี่ฟิวหายไปไหนนะ ไฟฉายฟิวหายเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟฉายหาย
เอาไปวางในห้องเลยก็ได้นะ
งั้นก็วางตรงนั้นอ่ะ
โอเค จะเรียกไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้เอาวิทยุมา
มีใครอยู่ที่รถไหมมีใครอยู่ที่รถไหม
เอ้ผีเขียนเขียน
เขียนไหมเขียนเลยฮะ เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วโอเคโอเคถ่ายรูปถ่ายรูป
เขียนแล้วเขียนแล้ว
โอเคยันแล้ว
โอเค spirit spirit โอเคกลับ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 
ถอยเลยถอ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 ย
กลับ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 
กราบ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 เปิดไฟให้ไหมอ่ะ สว่างสดใส
แน่ แน่
ใครปิดมา
แน่ แน่ใครล่ะใครล่ะใครที่เดินไปนั่นล่ะใครล่ะ
<laughs> โยงเด
แน่ แน่ แน่
อ่า
ผมไม่กรี๊ดแตกเหมือนคราวก่อนๆแล้วนะครับโอเคเรา
หลุดอีกใช่ไหม หลุดอีกใช่ไหม
ไป
กดไล
หลุดอีกเหรอ
รู้แล้ว
ติ้งใช่ไหม
อ่า
หลุดเหรอ
โอเค
Ghost Writing
หลุดเหรอ
อะไรหลุด
อ๋อนึกว่าหลุดนึกว่าหลุดเสื้อสีน้ำตาลเนี่ยใครเนี่ย
โอเคหลักฐานของเราคือ Spirit Box นะครับ แล้วก็ Fingerprint แล้วก็ Ghost Writing นะ ก็เป็น Spirit นะ
โอเค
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 ต่อเรียบร้อยนะครับปิดรถนะ
ปิดรถเลยครับ ตอบนะตอบหมดยัง
อ่า
ตอบหมดยัง
คนขับแล้วไปแล้วลูกตาใครวะ
โอเค
เอาถ่าย
เอ๊ะทำอะไร
ยิ้มหน่อยแล้วเราจะไปกันแล้ว